แล้วเธอคิดยังไงกับน้องชายของฉันเหรอ
ฮะ น้องชายนายน่ะเป็นคนขี้แพ้ ฉันอยู่กับเขาฉันก็อยากจะตายอยู่แล้ว
เออ ฉันเข้าใจ
ฮะ
เออ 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 ซอสมะเขือเทศในมือกูมันสั่นหมดแล้ว ไปไหนนะ
เฮ้ยแซม เฮ้ยแซม ฉันอยากได้ของเล่นอันนั้นน่ะ
ฉันไม่น่า เป็นพี่เลี้ยงเด็กให้เธอเลยนะ
อ่ะ
ดูสิ เธอถืออะไรอ่ะ เธอก็กินไอติมไปแล้วสามอัน ไม่เอาของเล่นแล้ว โอเคนะ ดูนี่สิกระเป๋าเงินฉันมันว่าง เธอลองถามกระต่ายตัวน้อยของเธอดูสิ
อ่า
ทำไมทำหน้าแบบนั้นอ่ะ
อ่า
อย่านะเธอ
อ่า
ฟิกคำเธอไม่
อ่า
อย่าฟิก
อ่า
ไม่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 
อ่า
เอ้ย
รักแซมที่สุดเลย เจ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเหรอ เออ นายอยากรู้จริงๆเหรอ ใช่ ใช่แล้ว จัดไป
เออพวกเธอจะไปทำอะไรกันฮึ
เออเออ ฉันรู้ว่านายก็อยากจะรู้แซม แต่ฉันให้นายรู้ได้แค่ ที่ห้องของฉัน